สวัสดีค่ะ Be Fit and Eat Well วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของการใช้การเดินเข้ามาช่วยในการเทรนวิ่งนะคะ ก่อนอื่นเลยระหว่างรอเพื่อนๆเข้ามาเดี๋ยวขอแชร์ไปที่เฟซส่วนตัวก่อนนะคะ ช่วงนี้เนี่ยยังไม่ อัปโหลดวิดีโอคลิปเข้า YouTube นะคะ เพราะว่าเรื่องของเรื่องคือลืมเอาคอมพิวเตอร์อีกเครื่องหนึ่งมานะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวจะเดี๋ยวเดือนกันยานะคะ จะอัปโหลดพวกนี้นะคะลง YouTube แล้วก็ Spotify นะคะ แต่ว่าพวกคลิปเก่าๆเนี่ยก็ไปดูกันได้นะคะใน YouTube นะคะ ชื่อ Be Fit and Eat Well Subscribe เอาไว้เลยนะคะ เพราะบางทีก็ใส่ในพวกท่าออกกำลังกาย ท่ายืด ท่า mobility อะไรที่คิดขึ้นมาได้ แล้วก็รู้สึกว่าน่าจะเอาไปใส่ไว้ใน YouTube เหมือนกันนะคะ ส่วน Spotify ก็เหมือนกันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขอแชร์ไว้ที่เฟซส่วนตัวนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามา เข้าเรื่องกันนะคะ เดี๋ยวขอแชร์ไปที่เฟซส่วนตัวกันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะวันเสาร์ มีใครไปเที่ยวอะไรหรือเปล่า นี่คือ long weekend ป่ะเนี่ย เดี๋ยวนะคะ วันนี้จะพูดกันถึงเรื่องของการ ใช้การเดินเข้ามาช่วยในการเทรนวิ่งนะคะ ซึ่งค่อนข้างที่จะมีประโยชน์แบบมากพอสมควรเลยล่ะนะ โอเค โอเคค่ะ ต้องบอกก่อนเลยอันเนี้ยส่วนหนึ่งนะคะมาจาก การประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ แล้วก็สอดแทรกจริงๆแล้วประสบการณ์ส่วนตัวประสบการณ์การเทรนแล้วก็เกี่ยวกับวิชาการด้วยนะคะ สวัสดีค่ะคุณเป็ดนะคะว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะใช้การเดินเนี่ยเข้ามาช่วยในการเทรนวิ่งได้หลายรูปแบบพอสมควรเลยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วโดยทั่วไปนะบางทีนะนักวิ่งจะ สวัสดีค่ะคุณพอลนักวิ่งเนี่ยจะเห็นว่าการเดินเนี่ยเหมือนเป็นการ ความล้มเหลวนะ ทางหนึ่งถ้าเราวิ่งได้ไม่ตลอดรอดฝั่งหรืออีกทีหนึ่งคือเวลาที่เราเดินโดยที่แบบ คือเราจะเดินในเวลาที่เราไม่สามารถที่จะวิ่งได้แล้วอะนะคะ ซึ่ง อันที่จริงแล้วอะในการที่เดินเป็นช่วงๆในเวลาเทรนหรือในสนามแข่งอะมันก็สามารถที่จะทำให้เราวิ่งได้เร็วขึ้นแล้วก็ดีขึ้นได้ คือการเดินเนี่ยนะเรื่องของเรื่องนะ สิ่งที่แบบชัดเจนที่สุดเลยเนี่ยคืออะไรคือการเดินแน่นอนว่ามันมีแรงกระทบต่อกล้ามเนื้อข้อต่อเอ็นอะไรพวกนี้ค่อนข้างน้อยนะคะเมื่อเทียบกับการวิ่ง เพราะฉะนั้นน่ะเวลาที่เราเอาการเดินเข้ามาคั่นเนี่ยมันก็ลดการหายใจแบบหอบในเวลาที่เราเหนื่อยนะก็ช่วยให้ heart rate ของเราเนี่ยมันต่ำลงได้ไปอีกนะนักวิ่งก็สามารถที่จะฟื้นตัวแล้วก็เอาแรงเนี่ยไปวิ่งได้เร็วขึ้นแล้วก็วิ่งในฟอร์มที่ดีขึ้นหลังจากที่เราเดินพักมา ในช่วงหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะบอกว่าต้องเดินพักแค่ไหนแต่สิ่งที่ย้ำมาตลอดเลยอะคือเวลาที่เราบาดเจ็บเนี่ยเรามักจะบาดเจ็บในเวลาที่เราฟอร์มเสียนะคะแล้วเราจะฟอร์มเสียเวลาไหนก็เวลาที่เราเหนื่อยหรือเราล้านั่นแหละนะคะ เวลาที่เราจำเป็นที่จะต้อง หยุดวิ่งมาเดินในเวลาที่เรา วิ่งเนี่ยนะคะในช่วงที่เราล้าหรือปวดขาหรือช่วงท้ายๆของการวิ่งยาวหรือการวิ่งแข่งอะไรเงี้ยส่วนใหญ่เนี่ยมันก็คือง่ายๆเลยแปลว่าเราวิ่งใน pace ที่เร็วกว่าความแข็งแรงของเราหรือว่าเราอาจจะออกตัวเร็วเกินไป นะสิ่งที่จะป้องกันไม่ให้เราอ่อนล้าในช่วงปลายมากเกินไปนะก็คือเอาการเดินอะมาใช้ในช่วงต้นของการแข่งขันมันคือ periodic walking คือการเดินเป็นบางช่วงนะซึ่งมันก็สามารถที่จะลดแรงประทะของร่างกายได้ซึ่งมัน แล้วมันก็ช่วยในเรื่องของการเป็นตะคริวในภายหลังได้คือเรื่องของเรื่องในเวลาที่เราออกตัวแบบ power walk หรือออกใช้การเดินมาช่วยในช่วงแรกๆของการออกตัวเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในคนที่มีแนวโน้มที่จะ ออกตัวเร็วอะนะคะตื่นเต้นง่ายอะไรเงี้ยออกตัวเร็วอะไรเงี้ยนะเราก็อาจจะใช้การเดินเนี่ยมาช่วยในการ ใน power walk ในช่วงแรกๆของการแข่งขันเนี่ย นะคะมันก็ช่วยเข้ามาถ่วงได้บ้างอะนะคะคืออีกอย่างหนึ่งนะเวลาที่เราใช้การเดินนะมา อะไรในช่วงระหว่างพักของการวิ่งคอร์ดหรือวิ่ง interval เนี่ยแทนที่จะแบบวิ่งคอร์ดแล้วหยุดเนี่ยมันก็เป็นการทำไมถึงให้เดินรู้ไหมเพราะมันช่วยให้เราเนี่ย เตรียมร่างกายให้พร้อมในการที่เราจะวิ่งในเซตต่อไป นะคะการเดินเนี่ยมันก็เป็นการส่งเลือดกลับไปที่หัวใจแล้วก็กล้ามเนื้อมันก็ช่วยลดความเสี่ยงของการเป็นตะคริวแล้วก็การขาหนักได้นะคะคือถ้าเราวิ่งวิ่งแล้วเราหยุดเลยอย่างเงี้ยคือแบบวิ่งคอร์ดแล้วเราหยุดพักเลยอะไรเงี้ยหรือแบบ sprint all out แล้วแบบพักเลยเนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะมันบางทีมันก็เป็นอันตรายได้เหมือนกันสวัสดีนะคะทุกคน หลังจากที่เรา train หนักแล้วเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดเราต้องลงคอร์ดเนี่ย ไอ้ช่วงการเดินเนี่ยมันก็เป็นช่วงที่หัวใจแล้วก็ความเร็วในการหายใจเนี่ยมันก็ลดลงพอมันลดลงได้เนี่ยเราก็สามารถที่จะมาเร่ง คือพอลดลงแล้วเนี่ยเราก็ใช้เวลาพักที่เหลือนะคะคือคอร์ดสมมุติว่าเราจะมีช่วงที่เราพักใช่ไหมคะระหว่างเซตเนี่ยนะคือพอ heart rate ของเราลดลงมาแล้วเนี่ยเราก็ควรที่จะเร่งการเดินเนี่ยเพื่อที่จะเตรียมพร้อมในการเข้าเซตใหม่คือไม่ใช่ว่าเดินเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเดิน ความเร็วเดิมตลอดอะไรเงี้ยนึกออกมาคือพอเราเดินไปสักพักหนึ่งสมมุติว่าเราต้องพักเท่าไหร่อ่ะวิ่งคอร์ดแล้วสมมติเราพัก60วินาทีอะไรเงี้ยนะคะก็หัวใจแล้วจะลดลงมาในระดับหนึ่งอ่ะนะแล้วเราก็เร่งเพิ่มเร่งการเดินเพื่อที่จะพร้อมในการเข้าเซตใหม่ของเรานึกออกมา หรือสมมติว่าเราวิ่งเนินวิ่งขึ้นภูเขาวิ่งเนินชันอะไรเงี้ย ไม่ว่าเราจะเคยวิ่งแบบ5 โล50 กิโลก็ตามนะเราต้องรู้ว่าเฮ้ยเจอภูเขาเราต้องเคารพมันคือแทนที่เราจะวิ่งนักวิ่งเนี่ยจะชอบวิ่งขึ้นตลอดนักวิ่งที่อ่อนประสบการณ์แล้วกันนะจะชอบแบบวิ่งขึ้นตลอดแนวนึกออกปะแล้วก็ พักเบรกเดินขึ้นน่ะแทนคือให้มาใช้การเดินขึ้นน่ะนะคะ เพื่อที่จะถนอมแรงเอาไว้นะคะพอเราไปคือเดินให้มันเร็วขึ้นนึกออกมาพอจนถึงใกล้ๆยอดแล้วเนี่ยอาจจะออกตัววิ่งก็ได้คือเรื่องของเรื่องเนี่ยถ้าเกิดเราวิ่งตั้งแต่ปลายเนินเนี่ยขึ้นถึงยอดเนี่ย มันกินแรงนะคะนะเพราะว่าพอถ้าเกิดว่าเราเดินไปครึ่งหนึ่งเนี่ยนะคะแล้วเราไปวิ่งตรงช่วงปลายยอดพวกช่วงที่แบบ ช่วงปลายอ่ะก่อนที่จะขึ้นถึงยอดเนี่ยนะคะเราก็คือเรียกว่าอะไรแรงเราไม่หมดอ่ะนะคะพอเราไม่หมดแรงมากเนี่ยเราก็สามารถที่จะทำเวลาได้เวลาที่เราวิ่งลง นะคะสำหรับคนที่ไม่ได้เทรนวิ่งเนินหรือวิ่ง trail บ่อยเนี่ยนะคะข้อควรระวังเลยนะก็คือ อย่าคิดว่าการวิ่งลงเนี่ยมันง่ายนะเพียงเพราะว่ามันไม่เหนื่อยเท่ากับตอนวิ่งขึ้น การวิ่งลงเนี่ยเราต้อง train นะคะเพราะว่าแรงกระแทกต่อกล้ามเนื้อต่อข้อต่อเนี่ยมันมีมากกว่าทางวิ่งทางราบเยอะนะคะวิธีการ train เนี่ยก็คือวิ่งเนินแบบ hill repeat นั่นแหละเพียงแต่ว่า เราเดินขึ้นเราวิ่งลงนะคะคือกลับตาลปัตรแบบเวลาที่เราวิ่ง train ดันเนินทั่วไปนึกออกมาอันนี้ควรจะทำ สักสลับอาทิตย์เว้นอาทิตย์ก็ได้นะคะคือเราก็คือเดินขึ้นนั่นแหละแล้วเรา train วิ่งลงนะคะ แทนนะคะทำแบบอาทิตย์เว้นอาทิตย์เนี่ยนะคะสำหรับคนที่ไป trail นะ ช่วง สำหรับคนที่วิ่งถนนนะก็สามารถที่จะเดินเวลาที่เราวิ่งยาวได้คือเราวิ่งยาวกันเป็นเวลาหลายชั่วโมงนึกออกมาก็อาจจะเราเอาการเดินเนี่ยมาช่วงของการกินน้ำก็ได้ก็ตั้งเวลาไว้เลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในหน้าร้อนนะคือดื่มน้ำครั้งแรกก็คือหลังจาก ออกตัวเริ่มต้นวิ่งอ่ะสัก30นาทีนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็ทุกๆ15นาทีก็ได้ขึ้นอยู่กับความร้อน คือเรื่องของเรื่องที่บอกว่าให้เดินเวลาที่วิ่งยาวเนี่ยเพราะอะไรเพราะบางทีเนี่ยสมองจะขี้เกียจนะคะก็อาจจะเกิดการวิ่งแบบขี้เกียจตามมาได้ พอเกิดการวิ่งแบบขี้เกียจตามมาได้แปลว่าอะไรแปลว่าเราฟอร์มหลุดถูกไหมนะคะเพราะฉะนั้นนะการที่เราเดินสลับบ่อยเนี่ยขึ้นเนี่ยมันก็ช่วยให้เราเหมือนกับเป็นการ reset สมองอะทำให้เรารักษาฟอร์มในช่วงที่เราวิ่งได้ดีนะคะทีนี้เนี่ยเวลาที่เราวิ่งยาวเนี่ยนะก็อาจจะใส่ช่วงเดินสั้นๆเข้าไป แล้วแต่คนเลยนะ จะบอก 5-10 นาทีได้หมดระหว่างวิ่งยาวคือเดินเนี่ยคือเดินประมาณสัก 30-60 วินาทีมันก็เป็นการช่วยให้สมองเนี่ย reset นึกออกป่ะมันไม่ขี้เกียจอะนึกออกมาคะแต่ว่าไม่เกิน60 วินาทีนะเวลาที่เราช่วงเดินอะนะเพราะว่าเกินจากนั้นเนี่ยหัวใจเราจะลงไปถึงจุดพักแล้วนะคะไม่เอามันก็คือจะไม่เป็นการ train ที่ต่อเนื่องอะนะคะ ก็ คือบางทีเนี่ยเวลาที่เราวิ่งยาวนะมันก็เป็นช่วงที่เราลองแกว่งแขน arm swing ลองเอนตัวไปข้างหน้าลอง relax ช่วงไหล่เลยพวกนี้นะคะวางเท้าตรงกลางเท้าดูบางทีก็อาจจะเจอฟอร์มที่วิ่งที่เรารู้สึกว่ามันดีขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยมันจะได้ไม่เบื่อด้วยนะคะสำหรับคนที่บาดเจ็บเนี่ยแล้วเดินได้นะคะเดินเถอะนะเดินวันละหมื่นขึ้นไปอ่ะมันเป็นการรักษาความฟิตแบบพื้นฐานของเราได้ดีที่สุดแล้วแล้วทำได้ทุกวันนะคะโดยที่ไม่ต้องแบบเว้นวันหรืออะไรนะคะเพราะว่าควรที่จะรักษาความฟิตเอาไว้อะนะความแข็งแรงไว้ยังไงมนุษย์เราก็ควรที่จะต้องใช้ร่างกายของเราทุกวันอยู่แล้วนะคะ ยกตัวอย่างการใช้สำหรับใช้จริงแล้วกันสำหรับมาราธอนคือจริงๆแล้วนะจะมีนักวิ่งที่เป็นมนุษย์ทำงานถูกไหมนะคะที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีชีวิตที่ยุ่งจริงๆคือตอนสมัครแข่งก็ไม่ได้คิดว่าเฮ้ยแบบอยู่ดีๆ workload งานเราจะแบบเยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยแต่ทำไงได้คือวันก่อนมีนักวิ่ง เดือน2 เดือนก่อนอ่ะก็มีนักวิ่งคนหนึ่งก็ต้องไปวิ่งมาราธอน นะคะตอนแรกก็ซ้อมกันมาดีๆหลังๆคือชีวิตผกผันเนี่ยว่าไม่สามารถที่จะซ้อมได้ตามตำราจะลงแข่งอีก3 อาทิตย์แล้วทำยังไงนะก็พอเห็นว่ามันมีวันซ้อมที่แบบน้อยลงจริงๆอ่ะก็เปลี่ยนแผนคือเขาก็หวังแค่ว่าแค่จบอะนะไม่ต้องโดนเก็บแบบก่อนเข้าเส้นชัยอะไรเงี้ยเพราะปกตินักวิ่งที่แบบลงงานเป็น ประจำอะไรเงี้ยหรือว่า เป็นนักวิ่งออฟฟิศอะไรเงี้ยก็เป็นคนออกกำลังกายเพื่อสุขภาพเฉยๆนะคะไม่ใช่ว่าจะหวังโพเดียมอะไรเงี้ยก็เลยเปลี่ยนแผนมาให้เดินวิ่งนะไม่ใช่หรอกจริงๆแล้วนักวิ่งคนเนี้ย คุณสมบัติเขาที่เขาทำอย่างนี้ได้เนี่ยเพราะว่าที่เขาทำอย่างนี้ได้ดีเนี่ยเพราะว่าเขาเป็นนักวิ่งที่ค่อนข้างเร็วคืออาจจะมีกล้ามเนื้อกระตุกเร็วค่อนข้างเยอะอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเนี่ยก็เป็นนักวิ่งที่แบบ sprint ได้เร็วแต่เป็น sprint ได้ระยะสั้นคือไม่ถึงกับ sprint นะแต่ว่าเป็นนักวิ่งที่แบบวิ่งได้เร็วอะแต่ว่าคงความเร็วได้ค่อนข้างน้อยคือความอึดอาจจะน้อยกว่าความทนทานอาจจะน้อยกว่าอะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นแทนที่จะให้วิ่งไปตลอดทางเนี่ยก็ซอยการวิ่งออกไปแบบวิ่ง5 กิโลเมตรแล้วก็เดินพัก4 นาทีอย่างเงี้ยนะคะจนกระทั่งจบมาราธอน ทีนี้ทำไมถึง4 นาทีก็เพราะว่า ร่างกายของเราเนี่ยใช้เวลาประมาณ สัก 2.5 ถึง 3 นาทีในการที่ พลังงานที่สะสมอยู่ในกล้ามเนื้อเนี่ยจะฟื้นตัวกลับมาออกแรงได้ใหม่ นะคะ จะพยายามอธิบายแบบไม่ให้มันน่าเบื่อเกินไปคือ มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า ATP นึกออกมามันก็คือแหล่งพลังงานของร่างกายอะที่ช่วยในการ ถ่ายเทสารต่างๆผ่านผนังเซลล์นะคะช่วยการสังเคราะห์ทางเคมีในเซลล์แล้วก็ให้พลังงานในการหดตัวของกล้ามเนื้อ contract กล้ามเนื้อเวลาที่ออกกำลังกาย 3 นาทีเนี่ยฟื้นตัวแน่ๆแต่จริงๆแล้วเนี่ย หลังจาก15วินาทีเราก็น่าจะฟื้นตัวประมาณ 70% นะคะหลังจาก3นาทีก็จะฟื้นประมาณสัก 90% แต่ถ้าจะให้ฟื้นตัวแล้วก็มีพลังกลับมาแน่ๆเนี่ย4นาทีกำลังดีนะคะทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนด้วยนะถ้าเกิดว่าจะเอาเรื่องนี้ไปปรับใช้เนี่ยนะคะขึ้นอยู่กับแต่ละคนด้วยว่าเราสามารถที่จะฟื้นตัวกลับมาได้เร็วช้าแค่ไหนอันนี้ไป try เป็น test กันเองนะคะแต่สำหรับนักวิ่งคนนี้ก็ train กันมาพอสมควรถึงได้รู้จักกันนี้ก็ใช้4นาทีเนี่ยแล้วก็รู้สึกว่า work คือตอนแรกเนี่ยเขาก็รู้สึกว่า อึกอักด้วยเพราะอายรู้สึกว่าไม่อยากเดินระหว่างมาราธอนระดับโลกนึกออกปะแต่พอวิ่งเสร็จแล้วเนี่ยวิ่งจนจบแล้วก็บอกว่าเอ้ยวิธีเนี้ยได้ผลดีมากคือฝืนใจทำนะตอนทั้งที่แบบช่วงแรกๆก็อายเขาเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ก็ทำไปตลอดการแข่งขันคือ5กิโลเมตรพักเดิน4นาทีอะไรเงี้ย ปรากฏว่าเฉือนเวลาเก่าที่เคยวิ่งได้อ่ะ1ชั่วโมง นะคะเพราะอย่างที่บอกคือนักวิ่งคนนี้เป็นนักวิ่งที่ค่อนข้างที่จะมีแนวโน้มที่จะวิ่งได้เร็วอะนะคะแต่ว่าเพียงแต่ว่าเขาก็ไม่ค่อยอึดเท่าไหร่อะไรเงี้ยคือมีความฟิตพอสมควรนะคะแล้วก็ก่อนแข่งก็ยังมีอาการแบบเจ็บนิดๆที่เอ็นร้อยหวายซึ่งก็ให้ไปนวดประทังไปก่อนอะไรเงี้ยก่อนที่จะไปวิ่งนะคะคือจะเล่าต่อว่าการวิ่งมาราธอนน่ะมันเป็นการใช้เป็นชัยชนะ ที่ยิ่งใหญ่นะแต่ในขณะเดียวกันมันก็ค่อนข้างที่จะทำร้ายร่างกายของเราอันนี้เราเถียงไม่ได้ นะคะคือหลังจากที่แข่งเสร็จแล้วเนี่ยนักวิ่งหน้าใหม่หรือว่านักวิ่งที่ประสบการณ์น้อยเนี่ยก็มักจะมีระดับเอนไซม์ที่สูงมากในเลือดนะจนถึงขั้นที่ว่าเป็น cardiac damage นะเพราะว่าการวิ่งให้ครบ 42.195 กิโลเมตรเนี่ยมันเป็นกีฬาที่ต้องใช้ความแข็งแรงความทนทานของกล้ามเนื้อรวมทั้งระบบหัวใจและก็หลอดเลือดค่อนข้างเยอะมากนะมันค่อนข้าง demanding ถูกไหมนะคะเพราะฉะนั้นระดับของเอนไซม์มันก็จะ ค่อนข้างสูงอะนะคะแต่ว่ามันก็จะค่อยๆลดลงแล้วก็ปรับไปเป็นปกติอย่างน้อยก็ประมาณสัก1อาทิตย์อะนะคะมันก็ปรับลงไปเป็นปกติละนะแต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นนักวิ่งเพื่อสุขภาพอะไรเงี้ยนะถ้าเราไม่หวังถ้วยจะมีทางไหนที่เราทำให้การวิ่งมาราธอนมีความกดดันน้อยลงอะไรเงี้ยก็ควรจะทำนะเช่นเอาการเดินเนี่ยเข้ามาช่วยอะไรเงี้ย จริงๆแล้วเมื่อหลาย 2-3 ปี 4 ปีอะไรพวกนี้ประมาณนี้นะคะ มีนักวิทยาศาสตร์ชาวเยอรมันเขาทำการทดลองแล้วเขาก็ตีพิมพ์ใน Journal of Science and Medicine in Sport เนี่ยนะคะ ก็ไปอ่านดูก็สนุกดีเขาใช้การทดลองอาสาสมัครก็แค่ 42 คนนะคะ ไม่ได้เยอะอะไรมากมายอะแต่ว่าเขาใช้นักวิ่ง หน้าใหม่ที่ไม่เคยวิ่งมาราธอนเลยอะมานะคะ แล้วก็กำลัง train สำหรับมาราธอนแรก คือก่อนที่จะแข่งขันนะก็มีการจัดแบ่งกลุ่ม นักวิ่งออกเป็น 2 กลุ่มนะคะอาสาสมัครเนี่ยเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มหนึ่งเนี่ยให้เดิน 1 นาทีทุกๆ 3 กิโลเมตร ในขณะที่อีกกลุ่มเนี่ยก็คือให้วิ่งตลอดทาง ความเร็วตามแล้วแต่ตามใจเลย ปรากฏว่ามันเกิดอะไรขึ้นมาอันนี้น่าสนใจแล้วก็แบบตลกดี เพราะว่าปรากฏว่ากลุ่มที่โดนให้วิ่งตลอดทาง คือเขาก็ต้องมีดีลว่าเขาต้องวิ่งตลอดทางห้ามเดินนึกออกมา เพราะว่าเขาทำงานทดลองนี้อยู่ กลุ่มที่วิ่งตลอดทางเนี่ยเขาก็จะเกิดความกังวลว่าเฮ้ยเขาไม่สามารถที่จะวิ่งจนจบโดยที่ไม่เดินได้ ในขณะที่อีกกลุ่มหนึ่งอ่ะที่เขาให้เดินพักเป็นช่วงๆเนี่ยให้เดินแล้วก็วิ่งสลับกันแล้วก็กังวลว่าจะทำเวลาได้ไม่ดี นะคะ ผลออกมาคือนักวิ่งทั้งสองกลุ่มเนี่ยก็วิ่งได้ประมาณสัก 4 ชั่วโมงกว่านิดนึง ซึ่งมันเป็นอันนี้เป็น เวลา standard มาตรฐานของฝรั่ง นะก็ออกมาได้ประมาณ 4 ชั่วโมงกว่าๆซึ่งค่อนข้างที่จะ นี่แล้วก็เป็นเวลาที่ดีอ่ะสำหรับนักวิ่งหน้าใหม่นะคะแม้กระทั่งกับฝรั่งเองมันก็ถือว่าโอเคเลยอ่ะนะ มาสรุปผลตอนหลังว่านักวิ่งที่ให้เดิน สลับวิ่งเนี่ยเขาวิ่งเร็วขึ้นพอถึงช่วงที่เขาต้องวิ่ง นึกออกมาเพราะเขาได้เดินสลับอะนึกออกมาก็เลยกลายเป็นว่าความเร็วเฉลี่ยโดยรวมตลอดเส้นทางเนี่ยมันสูงพอๆกันหรือว่ามากกว่านักวิ่งอีกกลุ่มหนึ่งที่จะต้องวิ่งตลอดทางอะนะคะเพราะนั่นเขาก็ต้องพยายามที่จะเกลี่ยแรงนึกออกมาเพื่อที่จะไม่ให้ตัวเองเนี่ยจะต้อง หยุดเดินอะไรอย่างเงี้ยระหว่างที่วิ่งระหว่างที่แข่ง 42.195 เพราะฉะนั้นเขาก็คือเนี่ยก็คือกลายเป็นว่ามันคือเรื่องคือมาราธอนอ่ะมันเป็นการวิ่งที่ค่อนข้างยาวนึกออกปะเพราะฉะนั้นนะไอ้ความคิดอะไรสิ่งที่อยู่ในหัวของเรามันมีผลต่อ performance ของเราพอสมควร นะคะว่าเราเอ้ยเราจะใส่แรงแค่ไหนเราจะเกลี่ยแรงแค่ไหนเรามีความกลัวแค่ไหนเรามีความกล้าแค่ไหนอะไรเงี้ยสิ่งเหล่านี้มันกระทบ performance ของเราหมด แล้วปรากฏว่านักวิ่งทั้งสองกลุ่มเนี่ยก็มีระดับเอนไซม์ในเลือดเนี่ยสูงทั้งสองกลุ่มแหละนะซึ่งก็แปลว่าโอเคกล้ามเนื้อหัวใจมันก็เสียหายเล็กน้อยอะไรเงี้ยนะคะแต่พอติดตามอาการตรวจก็พบนักวิ่งสัก 4วันต่อมาก็ปรากฏว่าเอนไซม์มันก็กลับไปเป็นปกติคือความเสียหายเนี่ยมันก็ไม่ได้มีผลระยะยาวนะคะแต่ที่น่าสนใจเลยอ่ะคือนักวิ่งที่เดินสลับระหว่างแข่งมาราธอนนะมันเขามีความกดดันทางร่างกายนะน้อยกว่านักวิ่งที่วิ่งตลอดทางคือปวดน้อยกว่ากล้ามเนื้อเสียหายน้อยกว่า นะคะ นักวิ่งหน้าเก่าหรือคนที่มีประสบการณ์อ่ะ อาจจะไม่ได้มีได้ประโยชน์อะไรจากการเดินสลับวิ่งมากนักเพราะว่าร่างกายเขาน่าจะทนทานกับแรงกดดัน ของการวิ่งมาราธอนมาได้แล้วอ่ะนะคะวิธีการเนี้ยก็จะเหมาะกับนักวิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอาจจะอ่อนประสบการณ์หรือว่าไม่ค่อยได้วิ่งมาราธอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่อันนี้ต้องย้ำก่อนเลยนะว่า เวลาซ้อมอ่ะควรจะซ้อมเต็มตารางนะไม่ใช่ซ้อมแบบเดินวิ่งนะคะเพราะว่ายังไงแล้วเนี่ยถ้าเรามีโอกาสจริงๆคืออย่าเอาอันนี้ไปเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็น excuse ว่าเอ้ยเราเดินวิ่งได้เราก็ตอนซ้อมเราก็จะซ้อมเดินวิ่งอ่ะไม่เอานะเพราะยังไงอ่ะเราก็ควรที่จะหัดให้เราเนี่ยสามารถที่จะวิ่งบนขาที่ล้าได้ให้ชินอ่ะ นะคะ วันนี้มีเท่านี้เองนะแล้วก็ มีใครมีคำถามหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็เดี๋ยวมีใครมีคำถามไหมคะ ถ้าไม่มีเดี๋ยวก็จะได้ไปแยกย้ายกันไปนอน นานๆจะมาทันสักทีสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สัญญาณไม่ค่อยชัดมาขอดูย้อนหลังเดี๋ยวพวกนี้จะอัปโหลดเข้าแบบ YouTube ให้หมดนะคะ โอเคไม่มีใครมีคำถามแล้วก็วันนี้ไปก่อนนะคะเจอกันวันเสาร์หน้า 2 ทุ่มนะคะ Life at Be Fit ไปแล้วสวัสดีค่ะ